สวัสดีทุกคนผมอยู่เคียร์ผมจะเล่น Minecraft Lucky Block เอ้ยคำนี้คำนี้ไม่ได้พูดคำนี้เป็นอาทิตย์เลยวะ
เย้ <laughs> หลังจากที่หายกันไปนานตอนนี้ก็เริ่มหายดีเนาะเรานี้นะคะแล้วก็มาเปิด Lucky Block ใหม่กันเองซึ่งคือ Lucky Block Hell นั่นเองก็คือว่านรกมาในบอยเดียนะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่า Lucky Block Hell ที่มาใหม่นี่เนี่ย คือแบบของมาใหม่เยอะมากๆ แล้วก็เท่มากๆอ่ะเอออันนี้ผมพูดจริงๆว้าย วางเลยตื่นเต้นกล่องใหม่ใหม่แล้วเย่
เฮ้ย
เร็วๆไปวาง
วางละวางวางละ
เออ นาเป็นน้ำทอยนะปุ๊บเรามาได้เป็นหูเสื้อก่อเคิร์ดบัตรหู
ปึ๊บ
ใส่แล้วมีความแข็งแกร่งโอ้โห
อ้า
หัวตีมือแล้วจะตายเลยอ้ายอ้าว เอ้ยดาบอะไรอะโกงอ้าว
<laughs> แนะนำว่าอย่าทับคิวนะกูว่าด่ามันโอพีกันไป
หรอเฮ้ยนี่ดาบมาเหมือนกันเคิร์ดบัตเบรดโอ้โหบอยมีหน้าคนด้วย
กูมี หน้าคงมันเป็นรีไวรีไว
อ่า เออรีไบบัตแต่แต่อะไรวะน่าเป็นชื่อช่องคุณเรื่องวะ
บัตร
อ่ะไหนดาบ อ้าว
มึงรู้มึงรู้ว่าดาบอะ damage เท่าไหร่
สี่ร้อย
ดาบไอคออันเนี้ยสี่พัน
อ้าวแล้วทำไมนี่มันไม่ตายอ่ะ <laughs> อ้าวไม่กูถือดาบอยู่มันมีบัฟไงดาบอ่ะ
เออแล้วเมื่อกี้มึงตายอ่ะเนี่ย เอ้า อ๋อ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 
<laughs> แล้วทำไมกูตีไม่ตายวะอ่ะเสี่ยงโชค
เขาพวกกูถือดาบเหมือนกัน
เพชรทองอ้าวโอ้โห กูสร้างอะไรเป็นทองไปดอกเพชรทองให้ผม ผมอาจจะพูดติดขัดนึงนะเพราะแบบผมยังไม่ค่อยหายดีนะครับนี่ไงโอเคแล้วก็โอเคเพชรทอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขุดทีเดียวแตกเลย
อะไร เฮ้ยโคตรเท่อยากได้บ้างอ่ะอันนี้เป็นอะไรอ่ะ Lucky Potion โอเค
เอามันขโมยที่มุดกู
ฮะชื่ออะไร
ไอ้นี่มันขโมยที่มุดกูที่มุดที่มุด
อะไรใครขโมยที่คุณกูยังไม่ได้เก็บเลยของมึงเลยนี่ดิ
มามาเร็วมาเร็วเนี่ยมาเร็วไม่ใช่มาเร็วดิเขาเรียกว่าแซนแซนเนี่ยแซนพิน้ำ
อันนี้เป็นขวาน ขวาน damage เก้าร้อยทุกคนอ่ะไหนลองขวานดิ อ้าวทำไมขวานตายแล้วดาบดิไม่ตายอ่ะไหนกูขอลองดาดาบหน่อยดิ
ถือดาบ
ฮะ
กูไม่ได้ถือดาบตอนแรก
เหรออ่ะแล้วลองขวานใหม่
เออ
ไหนอ๋อมาถือดาบโอ้กูดูขวานโหดไอ้นี่ดิ
ไป
อ่ะ ของไปแบ่งมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอาของไปกูที่พี่เถอะบ่อน้ำเอาอะไรมา ว้ายถ้าบ่อน้ำไม่เอาอะไรมาเดี๋ยวกูพูดเหล็กข้างล่างไปเลยเนี่ยโอ้โหมึงได้บ่อน้ำแม่งแหละเสี่ยงโชคโอ้ยได้ทองเออนี้ได้ทองก็โอเคอยู่วะเฮ้ย
ไอ้เออกูลืมกูไม่ได้แน่เลยเนาะ
มีลืมด้วยเป็นคนชวนกูนะเพียบทอยแต่ลืมซะงั้น
ไอ้กูไม่ได้ชวนนะมั่วเปล่า
อันนี้ก่อนเหล็ก แหนไม่ได้ชวนเลยจริง
มั่วแล้วนะแล้วเริ่มมั่วแล้วนะ
เฮ้ย ว้ายเธอเธอไม่เข้าไม่เขาเลยเธออ้าย
มึงจะฆ่ามันเนี่ย
กูไม่รู้มันไปหามึงเอาโอเคขอบคุณนะตัวเองเสี่ยงโชคอ้ายอะไรอ๋อ
Under under fresh
เฮ้ยทำไมเดอะแฟนทำไม
ไอ้กูว่ายน้ำเร็วนะเนี่ย
ของ กูใช้แค่กูเห็นแล้วของมันหายไปไหนวะเนี่ยเออ
อี สู้สู้ในน้ำเปล่า
เห็นแล้ว เร็วว่าทำไมอ่ะฮะ
สู้ในน้ำปะล่ะ
เอออันนี้เป็นดาบอะไรทุกคนไหนบอยมานี่ดิมัน damage หกสิบอ่ะ อ่ะ ว้าย ว้าย ว้าย
เป็นไร
อ้าวมึงไม่ได้มึงไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ได้ยิน
อ้า ผมบอกแล้วว่าเอ้ยเอาโอเคได้พอดีเลยยี่สิบเจ็ดนะอ่ะผมเสกกดยี่สิบเจ็ดอ่ะเสกกันแล้วยี่สิบเจ็ดบล็อกมึงเหลือกี่กล่องแล้ววะ
สี่เก้า
กูเหลือหกสองโอเคซึ่งจริงๆอ่ะมันยังมีของในคนนี้ทุกคนที่เรายังไม่ได้อ่ะแต่เราไม่ได้กันเลยดูดิเออแต่บ่อน้ำนี่เริ่มมาบ่อยแล้วกูเริ่มรำคาญแล้ว <laughs> รำคาญมึงอะ
อ๋อต่อยกูเลยเหรอมา
มาต่อไปอันนี้เป็นดาบแดงดาบ curse อันนี้เรายังไม่ได้เอ้ยหรือได้ไปแล้ววะเออได้ไปแล้ว
กูจะหมดแล้วนะเหลือยี่สิบแล้วนะ
โอ้โหเวอร์แล้วอันนี้เป็นก่อ
ยอยอยอ
ก่อไฟ ใส่แล้วได้ขุดเร็วทุกคนอ๋อนี่ที่ก่อที่เรามาได้ตอนแรก
โอ้โหมันฝรั่งโปเตโต้นับปะ
ไหน เขาไปอยู่ด้วยไม่นับบอย
อะไรวะไม่นับโปเตโต้ก็เป็นแร่
ถ้าถ้า ถ้ามึงขุดเร็วอ่ะมึงจะเสกทำไมเนี่ยถ้ามึงขุดเร็วเงี้ยเนี่ยกูไม่เข้าใจมึงจะเสก
ไม่ก็กูไม่ได้เสก
อ๋อมึงขุดเหรอ
เออ
อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย ฮะอ๋อโดนขังอยู่ข้างใน
ไม่มีอะไรเลย
เออก็ไม่มีบางครั้งก็ไม่มีบ่อน้ำอ่ะโอ้โหเฮ้ย
บ่อน้ำเก๊อ่ะเอ๊ะกูค้างค้าง
เฮ้ย ก็มันค้างไงอ้าวมึงอย่าบอกนะ
อย่าบอกของกูชัว
อ้าวของกูได้อ้าวกูได้ อ้าวกูได้ กูได้เว้ย
ทุกคนครับแค่เราขุดแร่ดูแอบโดน
เฮ้ยมึงก็เผยได้เหมือนกูก่อนเว้ย
แล้วกูแค่เอาขุดมา
กูก็ได้มันค้างมากหลายกล่องจังวะไอ้นี่ดิ อันนี้เป็นกางเกงแดงกางเกงอ่าอ่านว่าอะไรวะอ่านไม่ออกทุกคน
แล้วกูจะสู้มันยังไงเลยเนี่ย
<laughs> ก็เปิดได้กันสิอันนี้เป็นเสื้อเคิร์ดกับไฟ
กูแหลกไอ้เพชรกูแหลกมากเลยดิ
อ่าเหรอเออกูว่าแหลกถ้าเราผมว่าเรา สเต็งกับขุดเร็วไว้ว่าเอาไหนดีวะ อันนี้ก่อแดงก่อนรกแล้วทุกคนใส่แล้วขุดเร็วแล้วก็มีหัวใจอ๋องั้นผมเอาก่อนนี้ดีกว่าก่อนนรกอะ
ไม่บอก
Hell อะมันมันมุกเดิมบอยมึงเริ่มเปิดข้างบนได้แล้วลงไปข้างล่าง
ที่กูเปิดข้างล่างที่ข้างบนพออะไรบอกเพราะมันโล่งกูไม่ใช่มุกเดิมกูแค่เอาความสบายของกู
อ๋อ ไอ้นี่ดิไม่เอารอเปิดข้างบนข้างบนเปิดเบื่อแล้วลงมาลงมา
ไอ้อ้าวกูเปิดข้างล่างแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมึงว่างเนาะเออข้างล่างใหม่ดีมืดดี
เพื่ออะไรวะ
อ่ะ อันนี้เป็นผมขุดบล็อกทองก่อนอ่ะใส่กล่องคุณเลยว่าเรื่องอันไหนวะหาก่อน
กูจะกูจะหมดจริงๆนะ
เออกูก็รีบเปิดอยู่ในสี่สิบกล่องเนี่ยเฮ้ย เออแล้วผมขุดแร่ไหมกูลืมกูมีกูมีเพชรอ้ายกูมีเพชรเยอะเลยดีกว่า ขอ pickaxe หน่อยไหนอ่ะ
อยากได้เพียงอ๋ออยากได้เพียงอ๋อ
นี่ไง โอ้โหแหลก pickaxe ไฟ ถือแล้วก็โอ้โห buff เยอะ buff เยอะอยู่นะอันนี้เป็นหมวกหมวกไฟทุกคนโห เท่เนี่ยคือก่อดูดิมันใส่แล้วแบบมันดูเท่อะ
กูหมดแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวน้องบอกพี่ก่อน
What the fuck
อ๋อ ไอ้บอยได้แต่ได้เป็นหิน อันนี้ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วของกูหรือของมึงวะ
ของมึงของมึงได้หินไม่ใช่กูเฮ้ย หมดแล้วล่ะจ๊ะอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ชุดเกราะทุกคน อ่า อ่า <laughs> เออเอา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  เอาอันนี้ทุกคนเอออันนี้ดีสุดใช่ใช่ใช่ทำอะไรตัวเองก็เปิดข้างเขาหน่อยเดี๋ยวผมถอดออกก่อนนะเพราะมันใส่แล้วแบบมันหัวใจเยอะมองไม่เห็น
ใช่เปล่า
โอเคเดี๋ยวเขารีบเปิดให้นะทำไมตัวเองเปิดเร็วจังเลยอ่ะ อ่ะ
จุบะ
อันนี้โอ้โหกางเกงกางเกงเอ้ยกางเกงกับไอ้นั่นรองเท้าครบเลยไปไหน
มึงหาก็ไม่เจอหรอก
อันนี้เป็นแรกเลยวะฮะเดี๋ยวนะมันขึ้นว่าอ๋อเป็นหมวกอันนี้เป็นเกาะแต่เราไม่มีอ่ะ อ่ะ อันนี้อ๋อเปิดในคุกเหรอเหมือนคุกเลยอ่ะ
ดีเขาเปิดให้ดิเขาเปิดให้ เออ
<laughs> อ่ะโอ้โห
ทำให้มึงโดยเฉพาะเลย
บางทีกูเลยเกินไปเนี่ย อันนี้รองเท้าโอ้โหกูเปิดช้ามากอะทุกคน <laughs> อ่ะผมรีบเปิดอยู่นะ
เร็วดิเร็วดิ
ใจเย็นตัวเองเขารีบเปิดให้อยู่ อันนี้เป็นหมวกกูเลือกไปทุกอย่างอ่ะเฮ้ยหมวกดีกว่าโอเคหมวกนี้ เร็วอันนี้เป็นหัวโอ้ยหัวนี้ก็ดีกว่าฮู้บินได้ยังวะ เอ้ยบินได้แล้วไอ้บอยกูบินได้แล้ว
มันไม่ได้หรอ
เออ อ่ะ อันนี้เป็นอะไรว้าย ตกใจว้ายเอามีระเบิดด้วยเหรอกูเพิ่งรู้เนี่ย
เฮ้ยโอ้ยโคตรเท่
เอออ่ะเสียงโชคให้กูไปดิ <laughs> กูไม่ได้ระเบิดถ้าได้ระเบิดไอ้นี่ตัวโชคร้ายเลย อ่ะ
ไม่ได้เลย
เฮ้ยธนูไอ้ธนูอะไรอ่ะธนูบัตรบัตรโบลไหนบอย ว้าย ยังไงอ่ะ อันนี้คืออ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อ เฮ้ยอยู่นี่ก่อนดิอยู่นี่ก่อน
แล้วแล้วก็แตก
ไอ้นี่ดิเอ้ย
ลบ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 
เอ้ ย
ลบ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 
กูบอกให้อยู่นี่
รีบไปป้าขอมาเรียกก็
โอเคทุกคนหมดแล้วทุกคนอ่ะก่อนไปกูขอเอ้ย
อะไร
อยู่นี่ โอเคเอาทุกคนหมดแล้วมางั้นเราก็ไปสู้เองดีกว่าเนาะซึ่งในเพชรทองก็ชนะไปเพราะว่าผมเปิดในบล็อกไอ้บล็อกเพชรใหญ่แล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปจัดของเลยดีกว่าจัดของตรงนี้แหละมา
มา
ซึ่งก่อนผมจะใส่เนี่ยก็จะเป็นเกาะนี่แหละมั้งเจ้าวะ อ่า ถ้าถามว่าอันไหนเยอะกว่า ผมว่าเราเกาะทองได้ไปก็ได้เนาะอ่ะขอดับดับไฟก่อนโอ้ย โอเคมาแล้วก็ยาทุกคนนี่ส่วนดาบก็อันนี้แหละแล้วก็ธนูของผมนะทุกคนมาบอยจะยัง
พร้อมละ
โอเคกินบัฟก่อนนี่เออมึงมึงบินได้เหมือนกันเหรอ
อย่า
โอเค อ่ะพร้อมแล้วพร้อมยัง
พร้อมละ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยอ้าว อ้าว
ใครใครตายก่อนใครตายก่อนมึงจะตายก่อนชัวร์มึงตายก่อนชัวร์มึงตายก่อนชัวร์มึงตายก่อนชัวร์
อ้าว แก อ้าว
มึงตายก่อนชัวร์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 
อยู่นิ่งๆสิวะ
หรือว่ามันจะแต่ง
โอ้ย โอเคไม่ก่อไม่แตกถอดก่อเลย อ่ะ มา
มาขอละ
เออพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มาเลย อ้าว อย่าหนีนี่
ไม่ดีนะมึงมึงยิงกู
เอ้ย อ้า
รู้มึงรู้ยังว่า
ว อ้าวอ้าวอ๋อก็ไม่ตายอยู่ดีโอเคทุกคนอ่ะเดี๋ยวปั๊บหาย
ไม่เป็นไร
อ่ะโอ้โหโอเคก็ไม่ตายโอ้โหกูก็ลุ้นตั้งนาน
เปิดตั้งนานเพื่อมาเสมออย่างนั้นเหรอ
<laughs> โอเคทุกคนก็สวัสดีครับแล้วก็เสมอไปแล้วเขาแบบบัฟมันโหงจริงนะคือเราแค่ถือขวานแล้วแบบเป็นอมตะกันแล้วแบบแล้วแบบตีกันไม่ตายแล้วเกิดแบบกันรัวๆเลยแล้วแถบก่อแบบแตกยากแล้วแบบอันแบบอันก็แบบเวลาเตเบิลด้วยไง
แต่
โอเค
แต่แต่พูดได้เลยเลย
เออ อ่ะไปว่าสำหรับ Lucky Block Hell วันนี้ถามว่าสนุกไหมผมว่าสนุกนะคือแบบของใหม่เยอะมากเลยเหมือนได้เล่นของใหม่เนาะใช่ไหมบอย
ได้ละ
ถ้าเต็มสิบนะผมให้เต็มแปดหักไปสองในตรงที่แบบมันตีกันไม่ได้เนาะอืมนั่นแหละถ้าตีได้น่าจะสูงกว่านี้นะครับแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ชนะมันเพชรทองมันเว้ย
โอเคสำหรับคลิปนี้เราชอบกันก่อนและสกายช่องผมอยู่ใต้คลิปชั่นไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย